เฮ้ย เปิดมายิงแม่งเลยเออ เอาเฮ้ย ไม่ยิงยิงยิง สวัสดีกับยอนนะ ยอนปรับใหม่นะ ซึ่งค่อนข้างดีเลย
ทำไมไม่โรมอ่ะ
อ๋อครับครับครับทำไมไม่โลม เอ่ออาเลนไม่โลมครับ ก็เลยโดนด่าไปหนึ่งจังหวะ ไม่ใช่มาลอดนะ เว้ย เอาไงวะฮะ ก็ skill หนึ่งจะไม่ slow แล้วนะ อย่างที่บอกกัน ไม่ กูไม่เคยบอก เอาไงอ่ะ แต่จะเปลี่ยนเป็น slow แทนนะ ไม่ไม่เอ้ยไม่ใช่ skill หนึ่งจะไม่ใช่ stun นะ แต่เป็น slow นะ ก็ปรับใหม่มาค่อนข้าง มองว่าโดน nerf นะ <laughs> ไม่รู้นะ มันเนื่องจากว่ามันเอา true damage ออกไปเนาะ ผมก็แย่เหมือนกัน นะ เหมือนยอนมันแรงที่ true damage นะครับ มันไม่ได้แรงที่ มันเหมือนมันไม่ได้แรงที่ เอ่อ อะไรวะ passive มันเลยเนาะ มันแรงเพราะว่ามัน มันมีขี้ขาวเนี่ย มันเอาขี้ขาวออกอันนี้ก็แย่เหมือนกันนะ โอ้โห ชีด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 โอ้โอ้โอ้รูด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 ช่วยกูด้วยรูดรูดถามจริง คือ มาหลอดได้โลมแต่ไม่โลมอ่ะ คือท้อนะเนี่ย ก็ skill หนึ่ง มันเปลี่ยน skill สอง มันสลับ มันจะสลับทำไมวะ ผมก็ไม่เข้าใจเลยเว้ย คือ นี่ไง โดนละ นี่ไง นี่ไง โอ้โห เออ มาดิ มาดิ ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ โอ้ ลืมไปว่าแม่ง skill สองเป็น ulti <laughs> เผลอเผลอเผลอนะ ผมถนัดยอน season เก่ามากกว่า season ใหม่เนาะ ก็ กูได้ double kill ได้ไงวะเนี่ย ผมรู้สึกว่า เหมือนมันโดน nerf ไงก็ไม่รู้ <laughs> มันเอา true damage ออกไง เนี่ย stun ก็ไม่ stun แล้วไง <laughs> ถ้ามันต้องระยะประชิดจริงๆเว้ย แรงมากครับ แรงสำหรับเคลียร์ creep เนาะก็ ย้ำอีกครั้งนะว่าเอาไว้เคลียร์ creep นะก็ไม่แนะนำให้เอาไปเล่นนะเนี่ย ไอ้ก็แนะนำอยู่หรอกแต่แม่งคือระยะเว้ยคืออย่างเงี้ย เห็นตรงปลายใช่ไหมนั่นแหละคือ มันจะเด้งออกเว้ย
Enemy has been defeated.
ไอ้ลูดหายไปเลย
An ally has been defeated.
ขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ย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 ยิงเฮ้ยอ่ะ ถ้าปรับให้มันถึกกูจะไม่ว่าเลยอันนี้ปรับให้แม่ง skill ตลปัดกันหมดเลย
Been defeated.
เอาโดนด้วยเอ้า
You
โอ้โห
defeated an enemy.
ฮะ เรียกผมว่าเอลสูโนหนึ่งครับเพราะว่า ในการเล็งนี้ผมนี่แชมเปี้ยนโลกครับผม เหลาเหลาเหลายิงแม่งเลยโอ้ my god เออยิงแม่งเลยโอ้ยยิงไม่โดน rune ที่ผมเอามาก็เป็น rune คีสามหกนะใครจะเอาไปเล่นก็เล่นได้นะแต่ อย่าเอาไปเล่นเลยฮะเหมือนแม่งโดน nerf ไงก็ไม่รู้ เนี่ยก็ไม่ slow แล้วเนี่ย เอาขี้ขาวกูกลับคืนมา ยิงแม่งเลย ขี้ขาวกูกลับคืนมาขี้ขาวกูกลับคืนมาเฮ้ย แรดอย่าเฮ้ยเดินวนเดินวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดินโอ้โอ้อ่า ปิดแม่งเลยเออ บอกแล้วว่า อย่าไปเล่นเลย <laughs> ตัวแม่งคือแบบ ยิงได้ก็ยิงนะเนี่ย สิบวิอะไรเนี่ย นี่นี่นี่ยิงแม่งเลยเออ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  skill สองบานไหนมันสิบวิไปเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเวลแปดมันต้องสี่สามวิได้แล้วเฮ้ย เกินนะ ใครเข้าไปวะน่ะ จะเอาอารัมมึงจะเอาทำไมวะฮะ ถอยออกมาเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบยิงแม่งเลยไม่โดน <laughs> เอาตัว damage ออก เกินไปแล้วสลิสติงดีกว่า เอามันรีด damage เฮ้ยยิงอัดหน้าเออ โอ้โห โอ้ยนี่มันคนหรือขี้เนี่ยบางที่ไหน
An ally has been defeated.
โอ้โหแตกด้วยโอ้โอ้แรดแรดโอ้ ผมรอตั้งนานแล้วนะคืออาเลนแม่ง เมื่อไหร่มึงจะออกของลมกูรอนานแล้ว ตู่กามเดินผ่านขนาดนั้นมึงไม่ล็อกเลย สุดยอดเลยจิตใจ อันกล้าแกร่งของนาย เสียงเหี้ย ด้วยพลังและศรัทธาอือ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  อือ โอ้ แม่ง flicker มาหากู ยิงแม่งเลยอือยิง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 ไส้แตกหมดอะมาดิ ใครยุ่งกับยอนกว่ามาดิมาดิอืออือ
Defeated.
มาดิมาดิ เมื่อกี้เห็นซูก้าไหม ไม่เห็นซูก้าเห็นชีวิตกูเนี่ย มันน่าจะอยู่แถวนี้ ไม่โดนว่ะ มันอยู่นู่น ด้วยพลังและศรัทธายิง เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ มาดิมาดิ เล่นมันแล้วกูมาดิเออเหี้ย มาดิวะ มาดิมาดิเหี้ย อย่านะ ยิงแม่งเลยเออ เฮ้ยโดนโดนแต่ไม่ตายโอ้อะไรเนี่ย
An ally has been
กลับบ้านชิว นี่โอกาสพลิกเกมมะเนี่ย โอ้โหว้าวเอ้ยได้ค่าอยู่สวย แม่ง เอ้ยยิงมายิงยิงยิงเออยิงเออนี่ยิงยิงโดนโดนนะโดน โดนเหมือนไม่โดนนะ damage แค่สามร้อย จริงๆนะโดนเหมือนไม่โดนอะ แต่กูก็ยังว่านะแม่ง ยังดีที่มัน <laughs> มันยังมี damage อะ ยังดีกว่า damage เหลือศูนย์ยิงยิงยิงมาดิมาดิมาดิว้าว shit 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 ไอ้ยิงแม่งเลยไอ้ยิงผิดด้านไอ้ไอ้ยิงผิดด้านยิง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 
Kratos has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated
อะไรอะไรอะไรยุ่งกับยอนผู้นี้ กราบยอนผู้นี้ซะ ถ้างั้นต้องเฟเลทูดแหละถ้างั้นอะ ปั่นเกิน โอ้โห แม่งโหดแม่งก็ต้องเลทจริงๆนะเนี่ยคือ กูหกตัวแล้วเฮ้ย กราบทูล damage เยอะกว่านี้หน่อยขอร้อง ซานิดโดน ไอ้ยิงแม่งเลยเออเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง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 ไส้แตกเออเออไส้แตกนั่นน่ะ เอา เอากูเหลือสองตัวแล้ว อ๋อคือมันยิงเล่นได้เลยโอ้ โห เมื่อกี้เห็นชายปริศนาอยู่แถวนี้ยิงยิง ไม่มันมันไม่ลดนะ มันมันมัน มันยิงมันยิงยิงไม่โดนเออไม่โดนคู่เลยยิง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  ขอร้องแรงกว่านี้หน่อยเถอะ มันคนหรือมดวะเนี่ยโหโคตรเบาเลย damage มึงมีแรงกว่านี้ไหม ยิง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 โอ้โห damage เก้าร้อยครับโคตรแรงเลย แรงเพราะ skill ยิงมันเนี่ยแหละมันไม่ได้แรงอะไรหรอก ไอ้ยิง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 ไอ้มือลั่นมือลั่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนโทษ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 
An ally has been defeated.
ไอ้ยิงยิง ยิงอีกยิงอีกไอ้ flicker ตาม flicker ตามบึมบึมบึม
An enemy has been defeated.
โคตรปั่นเลยตัวเฮีย ลาก่อนย้อนที่รัก
Enemy ultimate.
ยิงเออ
Team has destroyed a tower.
ด้วยความรักและศรัทธาจากยอน ยิงยิง <laughs> เฮ้ยชนะเว้ย ชนะได้ไงวะเนี่ย
Your team has destroyed a
ยิงยิงยิง โอเคก็นะดูที่ผมเอามาก็ดูสาม คริสามหกนะก็ใครจัดก็จัดมาได้นะก็ แต่ก็ อย่าเอาไปเล่นเห็นแม่งแรงขนาดนี้แล้วก็ ไม่แนะนำนะแม่งเพราะว่าแม่ง บัฟเหมือนโดน nerf อะ <laughs> เอาขี้ขาวออกเหมือนขาดใจตายไปเลยนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ